น้ำเนี่ย โอ้ยคุณคุณคุณ
เฮ้ยมาโดดที่กูที่มึงอยากตายบ่
สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาไปเอากบ เอากบมาอ่อม อยู่อั่นบ้านข้างข้างอยู่หมู่บ้านข้างข้างลัดทุ่งไปเนาะ ไป คาดว่าสิแกงเก็บผักขาไปใส่แกงขี้เหล็ก บาดเลยคิดพ้อว่าสิมาเอากบ เลยสิพาไปเอากบเด้อบัด อยู่อีกบ้านหนึ่งเดี๋ยวจั่งสิกลับมาแกงขี้เหล็ก ต้องฟ้าวไปมันสิค่ำ ลัดทุ่งไปมันสิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่บรรยากาศดีดีมีแต่นา มีแต่ข้าวยายวิ ได้หยัง สิไปบ้านโนนม่วง ไปเอารถ ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอดจั่งสิถ่ายกบให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าเบิ่งนาข้าวไปก่อน งาม เอานั่นป้าอ้อย โอ้ยนี่ข้าวมันคืองาม หน้าดำ ว่านั่นก็เห็นหน้าดำ ลุงอีด ไปบ้านโนนม่วง ไปเอามอไซค์ก็เอากบ อีอีไอไอฝน โอ้ฝนหรือน้ำวะ ฝนขี่ไป นี่นี่หลุมนี่นี่ว่าแม่นไถนาดินี่ แม่นบ่ล่ะ หลุมนี่เนาะ โอ้มักข้าว บ่ตัดออกเดะสิพาชมบรรยากาศ อั่นยามค่ำกับข้าวงาม ฮอดอันหม้องเอากบแล้วมาเบิ่งเห็ดบ่ะ
ออกมา
เฮาก็มาแต่เก็บเห็ดน่ะ โอ
ไปโรงเรียนบ่ได้บ่มี
้
ไปอย่างโรงเรียนบ่มี
แต่กระซามเจ้าบ่กินเห็ดอันนี้
เอาคือสิเฒ่าแท้นี่
อันนี้เนี่ยก็เอาดอกมะเฒ่าก็ได้ตัวนี้
นี่เฮ็ดหยัง
เห็ดกอ
เนาะเฮ็ดกออีหลี
เห็ดกออยู่บ้านอยู่บ้าน
ว่าแบบเขาไทยเอาลงคลิปของคน
นี่เฮ็ดกอ
แม่ นี่จะว่า
แน่แน่
นี่เฮ็ดกอ
ไปไป
จะไปขามัน
ไป
โอ้คืองามแท้เฮ็ดกอลุงปีเฮาคือบ่ไปเก็บวะ
ตะกี้ใส่ละอึดกระดอกกระเดีย
โอ้แต่ซ้ำนี่บ่แล้วเลยจะคือ
นี่เฮ็ดหยังหั่น
เฮ็ดดันโอ้เฮ็ดดัน
ทลาย
แม่น
เฮ็ดเพิ่งตด
แม่นนี่ไหนเปิงทลาย
เห็ดตังแห
ฮะ
เห็ดตังแห
เอออันเดียวกันแล้วมันเอิ้นคนละชื่อ
บ่คนละอัน
นี่เฮ็ดหยังเฮ็ดถ่าน
เปิงท่าม
เฮ็ดนกมุมนกเมา
โอ๊ย
คือบ่ไปเบิ่งเห็ดอยู่ท่าม
คุณก็ออก
ไปเฮาเบิ่งเห็ดแล้วเฮาไปเอากบ ฮอดแล้วทุกคนกบ
คือบ่ขาย
หม่องกบเปิดผู้ใดเบิ่ง
มาซื้อแน่
มันก็มาเยอะ
ฮะ
มันกัดมันกัดคนตอนลงบ่ดิ
ใช่
เดมือใส่เดมือใส่
ให้แม่นบ่นี่
เว้าไปทั่วทีบทั่วแดน
เอา
เดี๋ยวไปเฮ็ดให้
ไปเบิ่งเบิ่งเขาสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ปืดคือหลายแท้
มันบ่มันบ่มันบอกบ่ได้
โดดบ่มือ
โอ้ยมันมาสิกัดเว้าไปทั่ว
นั่น
เอา
เห็นละเลือดออกคนนี้
เอาอีหลีบ่
เออน่ะ
กัด
เอาไปหยังมันคือกัด
บ่นี่ก็เย็น
อู้ผู้ใดสิไปกล้าจับเนาะ
ไปพูดว่าเป็นมันมา
มันก็ถือหมด
อุ้ย
ใกล้น้ำท่วมที่นี่เบิ่งมันสูงบัด
อ่าในตานี่
เออนี่แหละใกล้น้ำท่วม
ใครๆบ่นี่
บ่ลงใกล้สายเลือดตามสายเลือด
แล้วเอาไก่พันธุ์
นี่แหละใกล้น้ำท่วม
โอ้
ไปหยังคือว่าใกล้น้ำท่วม
ยังคู่โตปะ
ตายไปสามตัวสี่สี่
ตายสามตัว
โอ้
หาตัว
สี่ตัว
ยใครอยู่ถ้าซ้ำนั่น
ไปเบิ่งอันบ่อพุ่นอุ้ยนี่บ่อหนึ่ง
โอ้งามอยู่เว้ย
มันนั่นจังใกล้บ้านใส่ไร่
ตอนนั้นเขาเจ้าของ
ปาดคือหลายแท้ คือว่ามีผู้มาซื้อ
บ้านเฮามีพวกไก่ไข่ปะ
เอาอยู่ลงนี่อยู่
บ่ มีตะตะเป็ดนั่นพร้อมไข่
มีผู้มาซื้อหรอบ่
พร้อมได้กินเลย
โอ้ยเป็ดเนี่ยเขาขายเหรอ
เขาหูหรอบ่
เป็ดเขาขายไข่ละเย็นพวกเอาได้เอาเป็ด
เออ บ่โพดให้แน่เจ้ล่ะ
ทีละโลสองโลสามโลเหมือนกัน
เออ ได้
ตอนเท่าไหร่
มีสามบ่อเด้อทุกคนน่ะมีผู้โอ้ยตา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 ยไล่มาลงน้ำเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยคุณคุณ คุณ
เฮ้ยมาโดดที่กูที่มึงอยากตายบ่
ว่าจะเพื่อนเขาเต้า
เบิ่งเด้อ
โม่ไปตั้งเงินแต่ว่า
เบิ่งเด้กล่องลงไปเด้อมันสิกัดบ่คือกัดมือบ่
กัดได้เลยเก็บอยู่ดิ เลือดซึมๆเลย
มันสิโดดขึ้นมาฮอดพี่อยู่บ่
บ่โดดบ่หอดเด้มือไปมัน
บ่แล้วผู้ใดสิเด้มือเนาะ
มันบ่กัดโทรศัพท์
มันบ่กัดโทรศัพท์บ่
บ่
มันก็สิสวบมือข่อยนี่แหล้ว โอ้ยย่าน บ่เด้
ที่เรามันสิกัดมือสิ
เปิดบ่ได้ที่ของเว้น
โอ้ยมันกัดมืออีหลี
กด
โอ้โอ้โอ้
มันขึ้นนกเขาที่บ้านมันขึ้น
โอ้
ปิดจางเอา
กบจังไดมาดื้อแท้
นอนอยู่
นี่ล่ะเลี้ยงอยู่เฮือนเลี้ยงอยู่บ้านที่นั่นเลี้ยงไปเรื่อยๆเอากบกูคือบางไปเรื่อยกบกูคือบางไปเรื่อยไปสังเกตแล้วนกลงกิน
เอา อันอื่นมันเป็นวะ
สองสองบ่นี่เป็น
บ่ออื่น
ปลาอยู่ในบ้านนี่นี่
เอาไปหยัง
แมน
บ่หูเกิน
บ่ออื่นมันเป็นบ่ผู้อื่นน่ะ
บ่ อ่าก็บ่หู นี่ลูกมันออกเห็นว่าน้ำว่าประตูแห้งเลยเอาน่ะปิดเลย
มันไตบ่
แม่นไตออกเลย
ใจออกคำพูดไหม
มันไตออกจังซี่เลยนี่ออกออกออกไปเลยจังซี่ต้องนอนเฝ้าเอานั่นขอนอนเล่นด้วยหั่น
ฝนตกลงมาออกมานอน
อืม
มันก็สิไตได้
บ่ว่าบ่ฮู้กันขึ้นไต
พี่นี่มัน
โอ้
ออกไปเลย
โดดขึ้นพี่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 โดดขึ้นกอพี่เลยนี่
ยนี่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  เอา
นี่ดานเนี่ย
เก่งปานนั่นเวียน
ดื้อดื้อกบสองบ่อนี่
นี่เขาข่อยต้องเอาอันนั้นมันมัน
มันบ่ได้เอามาเอามาพร้อมกันวะ
ปิดเลย
สองบ่อนี่พร้อมกัน
ของว่าพร้อมกัน
เออแต่สองว่ากันแสดงว่าเป็นน้ำพันเป็นน้ำ
โอ้ยหลายเว้ยย้านเว้ย
อืมเออสองตัวพร้อมกัน
อันเป็นน้ำชุดที่เขาเพาะมา
คันเฮาลงไปนี่มันสิกินเฮาบ่
เพราะว่ากัดมันก็กัดอยู่กัน
โอ้ ย
เอามันหลายปานนี่เนาะ
บ่ว่ากิน
จริงๆคนเอียงกบ
บ่นี่พวกปอดขึ้นยังวะ
<laughs> กบกินคน <laughs> เย้ากะจักล่ะ
ว่าเจียงเอา น้ำเน่าไว้
ตัวนี้กลัวเด่น
กบกินคนเนาะ
แอคชั่น
เป็นตาอยู่คือหยังนี่อัน
ลูกหมอคือมามาอยู่
อันนี้เพิ่นน่ะ
บ้านเนี่ยคือทอดลูกคุณเนาะ
บ้านเหมือนบ่มันยังแรกเขามากินเขาเลย
อัน สวนกบเพิ่นน่ะฟาร์มกบเพิ่นเป็นตาอยู่คือหยัง
ว่าเราเครียด หรือว่าเมื่อคืนมามากินเขาที่เมื่อคืน
เออ
มาไปกินเขาแรง เครียดด้วยไหนบุญสิเครียดนั่นล่ะ
ผู้ใดก็ไปเอิญมาอยู่
บ้าน ฮะ
จับแม่ก็สั่งก็เติมดอกจับ จับแม่เนี่ย
เอาออกมาจะจับให้
นั่นน่ะเอาตอบไป นั่นกำลังจะไปอีก
ไปเบิ่งเพิ่นจับกบ
ใช่
ตอนว่าเห็นว่าไรไกล
ไปเบิ่งเพิ่นจับกบไปเบิ่งเพิ่นจับกบ
มือจับเลยไปยัน
จับเลยเนาะ
จับแล้วลุง
คุบอารมณ์แล้วเนาะ จับง่ายๆ
เอาไว้เป็นเดี๋ยวไว้พอพันแม่พันวัน
เอาไว้ลุง
คัดหรอบ้าน
มัน มันมีอยู่มันมีตัวเอาไว้อยู่ไม่เห็นพัดมัน
บัวตัว แม่นตัวนี้
คือว่าคัดออกไปมันสิลงจับสิล่ะ
มี บอมันมีหัวฝากหัว
หัวเขียว
เออ
ตัวด้วยตัว
เดี๋ยวว่านี่ตัดดิ
มาตัวใด ยอมรับชะตากรรมกระโดดใส่
โอ้น้อยเลย
สอบโลด บ่มีปล่องออกแท้ตัวเบิ่งดีแล้วบ่
บัวตัวนี้บ่มีแต่ว่าพวก มันตัวแห้งจังมี
ยามฝนตกแห้งมันจังออกฝนตกแห้งต้องออกมาจอก
คนจะมาเตะขึ้นได้แล้วก็เตะขึ้นได้วะ
เอา
ตะกี้คนตะกี้บ้าน
ตัวไหนแล้ว
เป็นพันสองพันตัวผมคนรัก
ฝนตกนี่เมื่อต้องไฟเบิ่งมันสิโดดดงๆอยู่เนาะ
คนรักสัตว์
หลัก
อืม
ออกได้มันก็มันก็บ่หนีบ่แม่นบ่
มันหลักอยู่ดิ
มันบ่หนีจากอันนี้เด้มันก็อยู่น้ำมีล่ะมันออกมันก็อยู่
เออมันเคยกินเด้มันเคยกินนู่นนี่นี่
มันหนีลงกันแต่ฝนตกแล้วท่วงกันแล้ว
วาย
มันมันมันก็สิเต้นเข้าไป
เออมันก็สิรุดขึ้นมาหมู่คือเก่า
แม่น
มันเขาว่าได้นี่แหละ
ขอนก ตัวเมีย
ไป
พ่อล่ะเอาเอาอ้อมพ่อ
ย่ำออกออกได้ย่ำเขาเขาบ่ได้ย่ำเขาเขาบ่ได้
อย่าเอาหลาย
เอาไปไว้ห้าป้าแล้ว
จะสิมาซื้อสิมาซื้อไหม หูมองมันเหรอ
เฮ้ยจะเอาอะไรจังสิอันนี้จังเอาไว้ด้านกิน
บ่ยากเออ
ก็บัดเท่าไหร่
ข้าบเดียวนี่นะ
อืม
เอากะทิไปหมก
พ่อพ่อพ่อ
กระมกมาให้ลุงหูกินนะ
เมื่อวานเมื่อวานก็หาโล
ตกอยู่บ้านเขาขายร้อยนึงน่ะ
ยังกับหมู่บ้านบายังก็เขาจะเอากบมาขายให้ที่หมู่บ้าน
เขาสิเอากบมาขายให้เมติว่าร้านคนจะมาให้อยู่
มาหาโล
มาที่ละ
บ้านเราก็ผู้ผู้ผู้ขายจะได้มาเขาสิเอามาให้อีหลีอยู่บ่
มีแนวมัดมันต้องเสียวหาคน
เฮ้ยกำปากมันก็แล้วดูเว้ยผมว่านี่มันเต็มมันเป็นดูเว้ยออกได้ก็ได้
พอ เป็นโพด
มันห่อไปทำไมแห้งแต่ว่าสวนทงซะเนาะ
เฮ้ยมันท่วมโลด
ลงไปเดี๋ยวลงไปบ้างน้ำแกงบ่เย็นน้ำ
ไปอยู่ลูกมันบ่จังไหน
จะส จะนำแกงกูใส่น้ำหมู่บ้านก็ไปอยู่
บ่มีบ่
บ่
หมู่บ้านเขาไปหาน้องใหม่อยู่
ในห้องเต็มหรอบ่
น้ำใสสิมาเต็ม
บ่บ่มี
เอาเจ้าว่าถวย
แต่ว่า
ตกตลอด
เข้าบ้านน้ำซี่ขึ้นเด่น
อันอยู่บ้านตลอดนี่เนาะบ่ได้ไปไสเนาะจ้า
ขึ้นอยู่แม่นวะ
อืม
เออเดี๋ยวสิมายาม
มันแต่งามบ่วะ
แม่นแต่งานก็พวกมัน
สิมายามไหม อืมได้เตรียมตัว
มาหาพุ่น
หามันอยู่หลังห้องเนาะ
อืมครับ
หัวไปไว้ขั้นพุ่นเด้อ
ขั้นนี่มันก็สิเป็นอย่างเย็นมันบ่กินคนดอก
บ่ได้ดอก มันสิเต้นออก
เร็ว
เอา หน้าวันนี้ไปแห้งมาทางไหนบ้านปุ๋ย หน้าบ่บ่มี
เมื่อวาน
นี่ได้กบ
มันแห้งอยู่หน้าก็แห้งหมดหรือว่า
เอาไว้หน้ารถ
พากันไปหาทางคว้างว่า ว่าจะเอาน้ำคว้างสันเย็น
อืม
หลายหลาย
บาง
พอแล้ว
เยอะแล้ว
ที่ก็หลายปลาไหลเขา
เอาหาหกโตไปกิน
พากันไปใส่ มือมือมือก็ไปมือ
กูมือเขากับไปใส่ปลาไหล
ไปซ่องมันใส่
เนี่ยแล้วพวกที่ต่อยเราไปใส่
อยู่อยู่ทางบ้านขายจากบ้านลูก
โอ้โหว่าได้ถามเขา น่าพวกนั่นมันใส่ขาย
มันตายแล้วเนี่ยเหรอ
มันมันขายส่งนั่นไหมส่งให้พวกขับไปขายตัว
เออ
อยู่นี่เท่าไหร่
อยู่นี่เขาเขาให้ท้องก่อนนะ
โอ้ทุกคนเขาขายร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบหรือร้อยหกสิบเนี่ย
บ่ทานทานหลายหลายรับในนะลุง จังเอา
หลายจังไดแต่อยู่ลำบากมันก็บ่พอให้เขาอยู่
จังเอาหน้าหน้าหนามกัน บ่
มือละ โลสองโลเท่านั้นตัวเบิดพื้น
อุ้ยฝนตกปะเนี่ยสิได้ไปดมอยู่บ่
ปลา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 ติ๋วเข้ามานะลุง พวกปลาติ๋วเข้ามาเมื่อ
อืม
มานี่
เมื่อมันอาทิตย์
ปลานุ่ม
จ้ะ
เอา
บัว นี่หยังอ่ะ
อึง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ลดลดลงมาร้อยแปดสิบบาทบาทแล้ว
มึงอยาก
แต่ว่าขายขายอยู่ในบ้านเท่าสองร้อยอยู่
สองร้อยเขาเจ้าก็ซื้ออยู่บ่
เออ
ต้องพ่อที่ทนเราไปก็เรากระเดียแล้วเนาะ
อย่าเอามาไก่ดิ
เอา
เราเราเราคนแต่คนตำรวจที่คน
บัว ถือ
ตำรวจที่คนคนเรา
ไป
ว้าย
อะไร
อันมาตาย
เป็นหยัง
บ่
เป็นหยังคือไปถิ่มมันแห้งปานนั้นหั่น
มันเป็นอย่างสิมึง
เอาอึ้งมาได้ใส่
เอาว่าแม่นตายแล้วบ่บัด
เยี่ยม
ดังเอฟบัดนึง
มันอยู่เองมัน
เออ
โอ้ย
เห็ดบาปมันแล้วเตืองตุบมัน
น่ะ
มันถือปืน
มันออกว่าอึ้งฝนน้ำฝนตกไง
อึ้งกับอยู่นี่แล้วตะกี้
ทิมก็สิทิมแห้งโพด
โอ้ยหลายพอด
เอาว่าหัน
หา
ไปหาบ่
หาอยู่แต่หาขายกันโลละร้อยห้าสิบ
เออใครตรงนี้อยู่บ้านบ่มี
โอ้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 
ใช่ป่ะว่าไปส่งดอกเดี๋ยวต้องขับไปส่งปลาหนุ่มถือว่าได้ท้ายกบ
แมน
จะต้องให้ปลาหนุ่มลงมาอีก
มาทายกบ
ไปคนสิห้ามหัว
โอ้เอาไปไว้ขั้นผุนเด้อ
เออเอามาต่อ
อืม
โอ้ย บัดอันนึงคือบ่อยาก
ไป
เมื่อที่บ้าน
ตาตั้งแต่
สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ มาจับกบไปอ่อม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ